Redmi Note 10 Ultra เผยภาพและสเปคมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1100 หน้าจอ AMOLED Refresh Rate 120Hz แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์คาดว่าเปิดตัว 26 พฤษภาคมนี้ OnePlus เตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่กับชิปเซ็ต Dimensity 1200 เป็นรุ่นแรกของทางค่าย คาดว่าเป็น OnePlus Nord 2 Honor 50 จ่อเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 778G บริษัทยืนยันจะมี Google Mobile Service กลับมาให้ใช้กัน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆ ทางไอทีเป็นประจำทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนไปช่วงข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ หลังจากที่วางจำหน่ายอยู่หลายครั้งนะครับที่บ้านเกิดเนี่ยสักพักใหญ่เลยเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีการประกาศเปิดตัว Redmi Note 10 Series ในประเทศจีนอย่างเป็นทางการอีกด้วยนะครับทว่าดูเหมือนว่าทาง Redmi เนี่ยจะไม่แนะนำมาแค่รุ่นเดียวที่เอาไปขายนะครับแต่กลับจำหน่ายที่บ้านเกิดเท่านั้นด้วย แล้วก็จะมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับที่มีซีรีส์เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ Redmi Note 10 Ultra โดยจากแหล่งข่าวนะครับระบุว่า Redmi Note 10 Ultra จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.53 นิ้ว พร้อมกับความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ในส่วนของกล้องนั้นคาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลักที่มีความคมชัดที่สูงนะครับให้มาถึง 3 ตัวด้วยกันในกล้องหลังสำหรับสเปคในเบื้องต้นคาดว่าจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1100 ซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่ใช้ใน Redmi Note 10 Ultra เป็นเครื่องที่ 2 ที่ใช้เครือข่าย 5G ได้นะครับ ส่วนหน่วยความจำจะแบ่งเป็น 3 รุ่นครับ ก็คือ RAM 6 GB หน่วยความจำ 128 RAM 8 หน่วยความจำ 128 และ RAM 8 หน่วยความจำ 256 ครับ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์เหมือนกับรุ่นอื่นๆด้วย มาพร้อมกับภาพ render ของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้กันบ้างนะครับ จากแหล่งข่าวหลุดเนี่ยเปิดเผยว่า Redmi Note 10 Ultra จะมาพร้อมกับฝาหลังที่เล่นลวดลายเป็นเส้นตรงขนานกันนะครับพร้อมกับโมดูลกล้องที่มีขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากตัวเครื่อง ซึ่งเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับ Mi 11 5G Signature Edition นั่นเอง ในส่วนของราคาและวางจำหน่ายในเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Redmi Note 10 Ultra จะวางขายในประเทศจีนอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 8,800 บาท แต่อะไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าภายในงานเปิดตัวที่จัดขึ้นในวันที่ 26 นี้เนี่ยจะเปิดตัวขึ้นมา มีราคาเท่าไหร่ มีอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง ไว้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวหนึ่งครับ เอาใจแฟนๆ OnePlus กันบ้าง อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่น OnePlus ไหนๆนะครับ ก็มักจะใช้ชิปเซตจากทาง Qualcomm หรือ Snapdragon อยู่เสมอเลย แต่ดูเหมือนว่าในเร็วๆนี้เนี่ย OnePlus อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่นะครับหันมาใช้ชิปเซตจากค่าย MediaTek บ้าง จากแหล่งข่าวระบุว่า OnePlus กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่เป็นรุ่นแรกนะครับที่จะไม่ได้ใช้ชิปเซตจากทาง Qualcomm หรือ Snapdragon Series แล้ว แหล่งข่าวระบุว่า OnePlus Nord 2 ซึ่งหลายแหล่งข่าวมีการพูดถึงอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ บางแหล่งข่าวก็บอกว่าจะใช้ Qualcomm เหมือนเดิม บางแหล่งข่าวก็บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็น MediaTek Dimensity 1200 ภายใต้รหัส MT6893 และคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ซะด้วย สาเหตุที่ OnePlus จะเปลี่ยนไปใช้ชิปเซ็ตของ Dimensity นั้นในเบื้องต้นคาดการณ์ว่าอาจจะเป็นผลจากประสิทธิภาพการทำงานของชิปเซ็ต Dimensity 1200 ที่มีความเร็วและแรงระดับเรือธง รวมถึงต้นทุนการใช้ชิปเซ็ตเนี่ยค่อนข้างดูคุ้มค่ามากกว่านะครับ ซึ่งจะช่วยให้สมาร์ทโฟนของ OnePlus รุ่นดังกล่าวมีราคาวางจำหน่ายที่ถูกลงตามไปด้วยนั่นเอง สำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จาก OnePlus ที่จะมาพร้อมกับ Dimensity 1200 ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่าอาจจะเป็น OnePlus Nord 2 เนื่องจาก OnePlus Nord เป็นซีรีส์ที่ใช้ในชื่อของสมาร์ทโฟน OnePlus ที่มีราคาประหยัดคุ้มค่าคุ้มราคานั่นเองในซีรีส์นี้นะครับหรืออาจจะเป็นสมาร์ทโฟนซีรีส์ใหม่อย่าง OnePlus CE ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ข้อมูลในข้างต้นนั้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ ไว้ถ้ามีข้อมูลที่ชัดมากกว่านี้จะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็มีการเกริ่นไปไกลๆแล้วแหละว่า OnePlus รุ่นต่อไปที่เป็น OnePlus ราคาประหยัดเนี่ยจะใช้ชิปเซ็ตของ Dimensity ของค่าย MediaTek นะครับ มาต่ออีกข่าวหนึ่งครับ Honor ประกาศเตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นามว่า Honor 50 เร็วๆนี้ เตรียมเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกของโลกนะครับที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 778 จากทาง Qualcomm แถมยังมีการยืนยันอีกแล้วด้วยนะครับว่าคราวนี้จะกลับมาพร้อมกับการบริการ Google Mobile Service หรือ GMS แน่นอน หลังจากที่บริษัท Honor ในเครือข่ายของ Huawei โดนหางเลขบัญชีดำจากสหรัฐไปทำให้ไม่สามารถทำธุรกิจทางการค้ากับบริษัทต่างๆในอเมริกาได้ ซึ่งมีผลกระทบร้ายแรงเลย โดยถูกตัดขาจากทาง Google นะครับ จนจำเป็นจะต้องขายกิจการออกไปให้กับบริษัทอื่น ตั้งแต่ในวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2563 ที่ผ่านมาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าว พอแยกตัวออกมาเป็นเอกเทศแล้วนะครับ Honor ก็ได้เริ่มที่จะเปิดโต๊ะเจรจาธุรกิจกับบริษัทต่างๆ ในอเมริกาอีกทั้งยังดูเหมือนว่าผลลัพธ์นั้นจะได้ออกมาสวยด้วยทีครับ จากการที่ประกาศล่าสุดว่า Honor 50 จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 778G รวมถึงมี Google Mobile Service มาด้วย นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออีกด้วยนะครับว่า Honor 50 Pro และ 50 Pro Plus รุ่นพี่ในซีรีส์เดียวกันก็จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตเรือธงอย่าง Snapdragon 888 ด้วย ตอนนี้ยังไม่มีการคาดการณ์นะครับกำหนดการเปิดตัวของสมาร์ทโฟนในซีรีส์ของ Honor 50 อย่างเป็นทางการ อย่างเร็วที่สุดก็คงในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นแหละครับที่ประเทศจีนนะก็ต้องเป็นกำลังใจให้ Honor นะครับกลับมาทำตลาดนะเราคงจะได้มีโอกาสได้เห็นโทรศัพท์มือถือแบรนด์ Honor โลดแล่นอยู่ในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็ดูเราต่อไป ถ้าหากยังไม่จุใจนะครับ เย็นนี้เวลา 18:30 น.เรามีการอัปเดตข่าวสารอีกครั้งหนึ่งในช่อง Mascot IT by POPOB นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลย เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นเราอัพไม่เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย